โอเคครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ No Comment หรือดูความคิดเห็นเองนะครับผม เอาละ เริ่มมาจากคลิปใหม่ล่าสุดตั้ง2คลิปการทางเจาะตลาดนะครับ โอเค ช่วยหยอกเล่นครับพูดเล่นครับโอเคครับดูให้ เลยครับผมนะครับงั้นเราเอากับคลิปเก่าเก่าแก่ที่กลับมาอีกครั้งนึงก็คือเฮนรี่สติ๊กบิน นั่นเองนะครับหนีจากทุกคุกนะครับไม่ใช่ทุก โอเคครับแต่ว่าเย้ เย้ เย้กับผีดิ โอเคครับอันเรื่องต่อไปเซิร์ฟจีนของแอนตี้เชส SD Good Gamer GG ที่เขาบอกว่าเซิร์ฟจีนดีนะครับแต่ ping เยอะ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีก็แค่คือแอปนี้นะ แอปนี้นะครับ เดี๋ยวออกสิวะเอ้ยออกสิวะเอ้ย แอปนี้นะครับผมมันชื่อว่า ฮโบ มาจากแอปนี้นะครับผมไม่ทิ้งลิงก์นะขี้เกียจ โอเคไป ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเวลาผมจะเป็นย้อนกลับที่26ครับเพราะว่าผมเผลอหยุดคลิปครับ <laughs> โอเคต่อไปสุดยอดเลยครับโอเคโอเค โอเคโอเคเอาฝ่ายสตาร์คลอยบ้างนะครับผม EPAD ราชาขับ MEFE เขาบอกว่ามาคุยต่อฮ่าฮ่า ไม่ต้องมาพูดนะครับ ก็ ตอนนี้ที่ผมลงครับถ้าใครอยากจะดักลอยก็ไปที่แอปไลน์นะครับผมไม่ถือสา ตามใจนะครับพิงลิงก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ โอเคยอดพี่ผมกันนี่นะครับนี่ โอเคค่ะอันที่ยาวที่สุดนะครับเอาอีกแล้วดักลอยตอนนี้คนดูผม100 คนแล้วครับผมมันในคลิปเดียวโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอเคมันมี3คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนนี่ก็โกนะคะจำได้ตอนที่ผม5 อันดับยูทูบเบอร์ที่โดนจำมากที่สุดนะครับใครไม่ลืมไปดูนะครับ โอเค งั้นก็เริ่มเลยนะ หาผมให้เจอ easy นะคะผมก็ตอบว่า ข้างๆงูเห่าโอเค เรสซิโอเกมเมอร์จีจีซีบอกว่าเยี่ยม แฮกคนหล่อหลอนตามจริงคนไม่หลอน หาว่าชอบมากชอบมากโอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขี้เกียจ โอ้ย คลิปสั้นๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊าย นึกกี้ผมพูดว่าบ๊ายบาย